ต้องเลิกมองว่าเราคือประเทศขนาดเล็กที่ต้องไหลตามกระแสโลก ต้องปล่อยให้กระแสโลกมากำหนดอนาคตเราอย่างเดียวเท่านั้น เราต้องปรับความคิดใหม่ ว่าเราคือประเทศขนาดกลาง เราคือประเทศ middle power นะครับที่คำว่า middle power ไม่ได้หมายถึงว่าการเอาตัวเองไปอยู่ตรงกลางระหว่างประเทศมหาอำนาจนะครับ แต่หมายถึงว่าเอาตัวเองไปอยู่ตรงจุดในเวทีต่างๆ ที่เราสามารถกำหนดทิศทางเชิงยุทธศาสตร์ของเราได้เองนะครับอันนั้นคือความหมายของคำว่า middle power กรณีอย่างเช่นประเทศสิงคโปร์คำว่าประเทศขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ไม่ได้หมายถึงขนาดของประเทศหรือจำนวนประชากรที่ปรากฏอยู่บนแผนที่โลกใช่ไหมครับ เกาะเล็กๆ ในประเทศอาเซียน แต่เขาสามารถ acting ตัวเขาทำให้ตัวเขาเองดูใหญ่ขึ้นมาได้ มีอำนาจต่อรองขึ้นมาได้ กลายเป็นศูนย์กลางตลาดทุน ศูนย์กลางดิจิตอลในภูมิภาคและของโลกได้นะครับ ผมลองยกตัวอย่างนะครับ ลองยกตัวอย่างอย่างเช่น เรารู้ว่าตอนนี้ประเทศสิงคโปร์ต้องการพลังงานสะอาด ถูกต้องไหมครับ เขาเป็น digital hub อีกหน่อย เอ ไอ ต้องการพลังงานไฟฟ้ามหาศาลในการประมวลผลนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเขาขาดทรัพยากร ประเทศไทยเราได้เปรียบในเชิงภูมิศาสตร์ที่เราตั้งอยู่ตรงศูนย์กลางนะครับของ mainland อาเซียนนะครับ เป็นไปได้ไหมนะครับที่เราจะใช้กรอบความร่วมไม้ร่วมมือในอาเซียนนะครับที่หมายถึงไม่ได้หมายถึงว่าแค่การมัดรวมประเทศอาเซียนไปคุยกับสหรัฐอเมริกาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่เราควรจะต้องใช้กรอบความร่วมไม้ร่วมมือต่างๆ เหล่านี้ คุยกันให้ตกผลึกครับว่าแต่ละประเทศมีจุดแข็งอะไรที่จะพัฒนากรอบในภูมิภาคร่วมกัน ผมคิดว่าประเทศไทยเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เราจะเป็นศูนย์กลางในภูมิภาคนี้ในการทำอาเซียน Smart Grid เราอาจจะเริ่มจาก mainland ก่อนก็ได้ก็คือ ซี แอล เอ็ม วี ที บวกมาเลบวกสิงคโปร์นะครับซึ่งแน่นอนที่สุดถ้าเรามองในกรอบภูมิภาคนี้ก่อนขยายไปยังอาเซียนประเทศอื่นๆนะครับประเทศไทยอาจจะเหมาะในเรื่องของการเป็น logistic hub นะครับเป็นประเทศศูนย์กลางที่เราผลักดันในเรื่องของอาเซียน Smart Grid ร่วมกัน